รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ รายการใต้สันติสุขค่ะพาคุณผู้ชมนะคะ มาดูอีกหนึ่งโครงการดีๆ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ซึ่งทางหน่วยงานภาครัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมกับหน่วยงานปศุสัตว์แล้วก็รวมไปถึงหน่วยงานอื่นๆนะคะ ที่พร้อมจะผลักดันให้โครงการโคบาลชายแดนใต้ค่ะ เกิดขึ้นแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทุนค่ะ ให้พี่น้องเกษตรกรผู้ที่สนใจเลี้ยงโคนะคะ ได้รับโครงการดีๆ แบบนี้ที่สำคัญค่ะ โครงการโคบาลชายแดนใต้ เป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะ ที่ไร้ดอกเบี้ยให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่สนใจเลี้ยงโคค่ะ และวันนี้คุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนนะคะ อยู่ในพื้นที่ของตำบลเตราะบอนอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิสาหกิจนะคะ ที่มีความเข้มแข็ง แล้วก็ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จก้าวแรกที่ได้รับโครงการโคบาลชายแดนใต้ให้กับพี่น้องในพื้นที่แห่งนี้ค่ะ
โคบาลชายแดนใต้ภายใต้โครงการเมืองปศุสัตว์ตามกรอบระเบียบเศรษฐกิจฮาลาลจังหวัดชายแดนภาคใต้ อีกหนึ่งโครงการที่ได้ขับเคลื่อนกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโค โดยการสนับสนุนงบประมาณให้กับเกษตรกรกู้ยืมจากกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร ซึ่งกรมปศุสัตว์ทำหน้าที่เป็นหน่วยดำเนินการ การยืมเงินจากกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร เพื่อขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวนำไปสู่การพัฒนาอาชีพการเลี้ยงโคเนื้อใน ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา และสตูล ในการขับเคลื่อนให้เกษตรกรที่ต้องการจะเลี้ยงวัวเป็นอาชีพ จัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน โดยการส่งเสริมให้เลี้ยงวัวพันธุ์พื้นเมือง ครอบครัวละ ห้า ตัว กลุ่มละ ห้าสิบ ตัว โดยการกู้เงินจากโครงการส่งเสริมเกษตรกร ที่รัฐเป็นผู้จัดหาให้ มีการทำแปลงหญ้าเพื่อเป็นอาหารวัว และทำคอกรวมเพื่อใช้ในการเลี้ยง รวมทั้งมีงบประมาณในการบริหารจัดการที่เป็นค่าอาหารและค่าแรงของสมาชิกวิสาหกิจที่เข้าร่วมโครงการเป็นรายเดือน เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการต่อยอดอาชีพของการเลี้ยงโคเนื้อ และยกระดับสินค้าโคเนื้อให้เป็นสินค้าที่มีคุณภาพ สามารถเจาะตลาดฮาลาลโลก ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากระดับชุมชน นำไปสู่การพัฒนาอาชีพ สร้างรายได้ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อได้อย่างยั่งยืนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสตรีเศรษฐกิจพอเพียงบ้านการูบี ตำบลเตราะบอน อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับเงินสนับสนุนโคบาลชายแดนภาคใต้ในเฟสแรก และได้ดำเนินการมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้เงินที่ได้รับการสนับสนุนทางกลุ่มได้มีโรงเรือน มีพ่อแม่พันธุ์โค มีแปลงปลูกหญ้า ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีให้กับสมาชิกกลุ่มในการประกอบอาชีพเลี้ยงโค
ก่อนที่จะได้รับโครงการ เราก็ประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ ว่า สมาชิกท่านใดเกษตรกรท่านใดที่สนใจที่เข้าร่วมโครงการ อขอให้ มาลงทะเบียน กับปศุสัตว์ได้ในพื้นที่ในปีหกหก ประมาณเดือนเมษาใช่ไหมนะ ก็เลย มีสมาชิก มีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการในพื้นที่ มีอยู่เจ็ดกลุ่มทั้งหมด ทีนี้เงื่อนไข ที่ว่า อีกสองกลุ่มทำไมที่ยังไม่ได้เพราะ ยังไม่ขึ้นทะเบียนวิสาหกิจ ส่วนห้ากลุ่ม ได้ขึ้นทะเบียนวิสาหกิจชุมชนกับเกษตร แล้วก็ มีพื้นที่ยี่สิบไร่ ในห้ากลุ่มนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จเบื้องต้น ในระยะเวลาแปดเดือนที่ผ่านมาก็ถือว่า งัวยังไม่ตายแล้วก็ผลที่เกิดมาในระยะสั้นๆก็คือลูกเกิด พอลูกเกิดปุ๊บผล ที่ให้เกษตรกรที่ได้รับก็คือสนใจและก็กระตุ้น มีแรง ผลักดันก็คือว่ามีมีมีหวังแล้วแหละช่วงแรกเขาว่าอ่ะ เมื่อไรจะเกิดสักทีอยู่อยู่ประมาณนี้ฮะแต่ว่าตอนนี้ได้เห็นลูกเกิด ของกลุ่มนี้ก็สองกลุ่มแล้วกลุ่มหลายๆกลุ่มก็มีลูกเกิดแล้วไม่ต่ำกว่า สี่ตัวต่อกลุ่มมั่งในห้าตัวที่ว่าลูกเกิดมาติดท้อง แต่ว่าช่วงหลังๆก็มีการรณรงค์ ผสมเทียมเพราะว่าเป้าหมายของโครงการนี้ก็คือวากิว มีโครงการมีน้ำเชื้อวากิวมาตั้งที่อำเภอ กลุ่มไหนที่ว่าสนใจหรือว่างัวที่ว่าบ้าผู้ ก็มาผสมวากิวต่อไป
นับจากวันที่ได้รับเงินสนับสนุนโคบาลชายแดนใต้มาเป็นทุนให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสตรีเศรษฐกิจพอเพียงบ้านการูบี สิ่งที่กลุ่มยิ้มได้นั่นก็คือความสำเร็จของก้าวแรกทำให้เห็นแล้วว่าเงินที่ได้รับมานั้นสามารถต่อยอดได้จริงจากผลผลิตของลูกโคที่ได้มาภายใน แปด เดือนของการลงทุน อย่างน้อยสิ่งนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับสมาชิกทุกคนได้เดินหน้าต่อไปในการเลี้ยงโค อาชีพและวิถีชีวิตที่อยู่พี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มาแต่ช้านาน
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ รายการใต้สันติสุขค่ะพี่ซ่อนนะคะพาคุณผู้ชมค่ะมาดูอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ ที่ได้รับการช่วยเหลือแล้วก็ได้รับโครงการดีๆ จากทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะนั่นก็คือโครงการโคบาลชายแดนใต้นะคะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้ค่ะพี่ซ่อนนะคะก็ได้อยู่กับถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชน แล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ ที่ได้รับโครงการดีๆ แบบนี้ขึ้นมาค่ะ และตอนนี้คุณผู้ชมพี่ซ่อนนะคะ อยู่กันที่เตราะบอนค่ะอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีค่ะ สวัสดีค่ะแบมี่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยอยากจะให้แบมีเล่าถึงเนี่ยค่ะ กลุ่มที่เราถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ได้รับโครงการดีๆนั่นก็คือโครงการโคบาลชายแดนใต้
ครับ
ค่ะ
ครับ ครับก็ก็ก่อนต้องขอบคุณทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดปัตตานี เกษตรและสหกรณ์จังหวัดปัตตานีทั้งสำนักงานสอบต
ค่ะ
เป็นเป็นผู้ที่ เห็นโอกาสและและสร้างโอกาสของคนในพื้นที่ในการในการเลี้ยง อาชีพเกษตรกรผู้เลี้ยงวัว
ค่ะ
ครับก็ เราอยู่ที่นี่ก็เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสตรีเศรษฐกิจพอเพียงบ้านการุบีของตำบลเตราะบอนของเรานะครับ
อืม
ครับก็ถือว่าเป็นเป็น โอกาสที่ดีที่ได้เราได้รับเข้าร่วมโครงการครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเป็นความ พวกเรายินดีอย่างยิ่งนะครับ
อืม
ครับ
แล้วแต่เดิมอะค่ะ อยากจะให้แบมีได้เท้าความก่อน ก่อนที่เราจะมาร่วมโครงการโคบาลชายแดนใต้เนี่ย คือเมื่อก่อนนี้เราเลี้ยงโคแบบเดี่ยวหรือว่าเลี้ยงแบบไหนมาก่อนคะ หรือว่าเรามีกลุ่มนี้อยู่แล้ว
ครับก็ก็ เดิมนั้นอาชีพ การเลี้ยงโคในพื้นที่ของเราก็ก็มีระยะเวลาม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 าช้านานก็เลี้ยงส่วนใหญ่จะเลี้ยงแบบครัวเรือนรายครัวเรือน
อืม
ก็ครัวเรือนสองสามตัวนั้นเลี้ยงแม่พันธุ์สองตัวพ่อพันธุ์สักหนึ่งตัวก็เลี้ยงตามครัวเรือนก็การ
อืม
ก็สมัย การดำเนินชีวิตก็ที่ที่มีความเจริญเข้ามาก็อาชีพการเลี้ยงเลี้ยงโคพื้นเมืองนั้นก็จะละทิ้งไปเราจะมาเลี้ยงโคแบบแบบแบบเชิงเชิงพาณิชย์
อืม
แต่ทีนี้
อืม
การเลี้ยงเชิงแบบ ครัวเรือนแบบแบบ นี้ถือว่าเป็นเป็น กลุ่มวิสาหกิจชุมชนก็ถือว่าเป็นยกระดับจาก เลี้ยงแบบครัวเรือนสู่การเลี้ยงแบบกลุ่มของชาวบ้านชาวบ้านนะครับที่มีเพื่อให้เกิดอาชีพของคนในพื้นที่
ค่ะ
แล้วก็มีมีมีหน่วยงานภาครัฐที่สนับสนุน ซึ่งเดิมนั้นก็การการสนับสนุนก็ไม่ค่อยเข้าถึงสักสักเท่าไหร่ก็พูดถึงแต่ปัจจุบันนั้นก็เป็นโอกาสที่ดีของการโคบาลชายแดนใต้เป็นการสนับสนุนของหน่วยงานภาครัฐให้มีการสนับสนุนเกษตรกรในพื้นที่
อืม
ส่งเสริมการเลี้ยงโคในพื้นที่ ก็เหตุผลหลักๆที่ชื่นชอบโคพื้นเมืองก็ด้วยการลักษณะปนิสัยการเลี้ยงโคนั้นเลี้ยงโคเลี้ยงเลี้ยงง่าย
อืม
ทนทานต่อโรคนะครับครับนี่
ค่ะ ก็ถือว่าเหมือนกับที่แบบมีพูดนะคะ ถ้าพูดถึงเนี่ยโคแล้วก็วิถีชีวิตที่อยู่คู่กับพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แน่นอนเลยว่าโคเนี่ยหนึ่งเป็นอาหารสองก็สามารถที่เอ่อเป็นสัตว์ที่ประกอบศาสนกิจด้วยใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นพิธีเชือดกุรบานก็ดีหรือว่าอากิกะอากิเกาะก็แน่นอนเลยว่ามันอยู่คู่กับพี่น้องที่อยู่คู่กันมาแต่ช้านานเพราะฉะนั้นในเรื่องของการส่งเสริมให้มีการเลี้ยงโคบาลชายแดนใต้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่เข้ามาแบบดูแลพี่น้องในพื้นที่ตอนที่เราแบบยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการกับพอเข้าร่วมโครงการตอนนั้นปีไหนคะแม่คะ
ครับ ศาสนกิจได้ได้ใช่ ใช่ อ่า ใช่ใช่ เราสมัครเข้าร่วมโครงการเดือนเดือนสิงสิงหาของ
สิงหา
ปีปีหกหกนะครับปีหกหกก็ได้รับโคเดือนพฤศจิกาปีหกหกอันนี้ก็ระยะเวลาอันนี้ก็
อืม อืม ยังไม่ถึงปี
ยังไม่ถึงปีครับ
ก็ปลายปีที่แล้วนี่เองที่เราได้เริ่มโครงการของโคบาลชายแดนใต้
ครับ ครับ
ตอนเอ่อตอนที่เราเข้าร่วมโครงการเนี่ยค่ะข้อดีที่แบร์มองเห็นถึงโครงการโคบาลชายแดนใต้นี้เพราะว่าอะไรคะที่เราได้เข้าร่วมโครงการตัวนี้หนึ่งมันแตกต่างยังไง
เนื้อ โครงการเป็นการรวมตัวของชาวบ้าน
ค่ะ
และก็โดยภาครัฐให้การสนับสนุนที่เป็นแหล่งเงินทุน
อืม อืม
ทุนที่ปลอกดอกเบี้ย
ค่ะ
ปลอกดอกเบี้ยโดยปกตินั้นถ้าเราจะจะทำงานแบบเชิงเชิงวิสาหกิจนั้นส่วนใหญ่ต้องกู้จากธนาคารซึ่งซึ่งจะมีผลพวงก็คือดอกเบี้ยแต่ทีนี้โครงการโคบาลชายแดนใต้ในโครงการปลอกดอกเบี้ยโครงการทำโครงการเพื่อให้เกษตรกรจริงๆนะครับในได้ได้ในการฟื้นตัวและก็สร้างสร้างสร้าง
อืม ค่ะ อืม และนี่นะคะก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งหัวใจหลักใช่ไหมคะแบมีที่แบมีได้บอกกับพี่ซ่อนว่าถ้าเกิดว่าเราจะอยู่ในร่วมของโครงการโคบาลชายแดนใต้เนี่ยที่สำคัญเลยเราจะต้องมีแปลงหญ้า
ครับครับ ครับ แปลงหญ้า
และตอนนี้พี่ซ่อนก็จะให้คุณผู้ชมได้ดูว่าเราก็ได้มาอยู่ในส่วนของแปลงหญ้าของกลุ่ม
กลุ่ม
ที่เตราะบอนแห่งนี้ด้วย
ตอบอลครับครับ
เราทั้งหมดกี่ไร่นะคะ
ยี่สิบไร่ที่ที่เตรียมไว้ครับ
ยี่สิบไร่ก็คือจะกระจัดกระจายกันไป
กระกระจายกระจายกระจาย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง
นั่นนะครับ
และที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้มันคือหญ้าที่เราปลูก
ครับ
เป็นหญ้าพันธุ์อะไรคะ
แพงโกล่า
แพงโกล่า
แพงโกล่าครับ
เอาเหตุผลที่เราเลือกเป็นแพงโกล่านี่เพราะว่า
เพราะว่าทนต่อต่อต่อความร้อน
สภาพอากาศ
ทน สภาพอากาศทนและก็น้ำก็ทนนั่นนั่นนั่นได้ดีกว่า
อ่า อ่า
แล้วเราเลือกเราเลือกแปลงหญ้านี่ที่เป็นนาร้างของเกษตรกร
อ่านะ ค่ะ
อันนั้นปกตินั้นเป็นพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่นาแต่ด้วยด้วยการเปลี่ยนแปลงของสภาพสภาวะอากาศของทำให้ที่นี่ไม่เหมาะสมในการทำนา
อ่า ค่ะ อ่า
เราก็เลยจากนาก็เป็นแปลงหญ้า
มาเป็นแปลงหญ้า
เป็นแปลงหญ้าอ่า
แล้วเนี่ยเราปลูกแพงโกล่าเนี่ยพอเราตัดปุ๊บ มันก็งอกขึ้นมาใหม่ มันมันมันได้กี่ระยะเวลาของการให้ผลผลิตของหญ้าเนี่ยนานไหมแม่
อ่า ต่อ ต่อรอบใช่ไหมครับก็ก็ก็ประมาณถ้าอยู่ที่การการการดูแลถ้าให้ถ้าถ้าช่วง
ค่ะ อืม
เรานี้เลี้ยงแบบแบบธรรมชาติโดยไม่ให้น้ำก็ต้องประมาณสองเดือนสองเดือน
หมายถึงว่าปลูกทิ้งไปเลย
สองเดือน อ่าทิ้งไปเลยแล้วก็
แล้วก็
แล้วก็ให้ให้ปุ๋ยอย่างเดียวน้ำน้ำเรา
อ๋อก็ต้องให้ปุ๋ยเหมือนกัน
ต้องให้ปุ๋ย
อ๋อปุ๋ยปุ๋ยอะไรคะ
ให้ปุ๋ย ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยยูเรียส่วนใหญ่ปุ๋ยยูเรียกับ
อ๋อคุณผู้ชมดูสิการปลูกหญ้าที่จะให้โคมันกินน่ะ มันก็ต้องแบบดูแลหญ้าด้วยนะ พี่ส้มเข้าใจว่าปลูกแบบคิดว่ามันเป็นหญ้าแบบมันขึ้นแบบง่ายๆแต่ไม่ใช่นะ
ครับ ครับ
ปลูกแล้วเราก็ต้องแบบให้ปุ๋ยมันด้วย
ครับ
แล้วพอเนี่ยระยะเวลาประมาณสองเดือน
สองเดือน
สองเดือนก็มาตัดได้
ครับมาตัดมาตัดได้
แล้วพอตัดแล้วก็มันก็งอกขึ้นมาใหม่
มาตัดตัดหลังจากตัดเสร็จก็ปุ๋ยโรยปุ๋ยยูเรียผสมกับปุ๋ยปุ๋ยคอก
อ๋อ
โรยทั่วไป
แล้วก็ขึ้นมาใหม่
พอเออจะขึ้นมาใหม่
ขึ้นมาใหม่โอ้
ขึ้นมาใหม่
แบบเนี้ยแบขามันลดต้นทุนได้เยอะไหมที่เราปลูกหญ้าเอง จากเมื่อก่อนถ้าเราไม่ได้ปลูกหญ้าเนี่ยเราคิดต้นทุนเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราจะเลี้ยงวัวสักสักแบบตัวสองตัวเนี่ย
เยอะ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 มากๆเลยเยอะมากๆเลย
เยอะเลย อันนี้ถือว่าช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะได้เยอะได้เยอะมากจริงๆเรื่องเรื่องเรื่องหญ้านะ
อืม ค่ะ
เราที่ที่เราเราพึ่งพาปัจจัยของภายนอก
อืม
ส่วนใหญ่ก็ในเรื่องของฟางข้าวแต่ปีนี้เราแปลงฟางข้าวของเราเราอัดเป็นก้อน
อืม อืม
นั้นต้นทุนของเราลดไปแล้วตัวหนึ่งแล้วก็ส่วนที่สองในในส่วนของหญ้าหญ้านั้นก็ถือว่าต้องต้องต้องดูแลต้องถือว่าเป็นเป็นแปลงหญ้าที่ต้องดูแลดูแลไม่ต่างกับพืชพืชอื่นๆต้องต้องดูแลอย่างดีเพราะว่าถ้าขาดหญ้าเราให้ฟางข้าวอย่างเดียวนั้นวัว
อืม อืม ค่ะ อา
ปริมาณคุณภาพของวัวนั้น
อา
มันจะผอมไม่เท่ากับให้หญ้า
ให้หญ้าด้วย
ให้หญ้านะครับ
นี่นอกจากจะลดต้นทุนแล้ว การที่เราปลูกหญ้าเอง หนึ่ง ลดต้นทุนให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยง สอง วัวเองก็จะได้แบบได้มีคุณภาพ
อืม
แล้วก็ได้มาตรฐานตรงความต้องการของตลาดที่เราพร้อมที่จะจำหน่ายไป
ครับ ครับ ครับครับ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวพี่ส้นนะคะ นอกเหนือจากที่เราปลูกหญ้าเองแล้ว นอกจากนี้เราก็ยังมีอาหารอื่นอีกด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ
เดี๋ยวพี่ส้นจะให้แบมีนี่แหละพาไปดูในเรื่องของการที่เราจะต้องแบบเจ้าโคของเราเนี่ยจะเลี้ยงออกมาเนี่ยอาหารก็ต้องมีส่วนสำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้แบมีพาพี่ส้นไปดูเลยค่ะ แบมีคะมาพูดถึงเรื่องของอาหารที่เราจะให้โคกินบ้างเนี่ยเราให้วันหนึ่งกี่มื้อ
วันอาหารที่เราใช้ในการเลี้ยงของเราก็ให้สองมื้อ
ค่ะ
มื้อเช้ากับมื้อเย็น
มื้อเช้านี่จะเป็นอะไรคะ
มื้อเช้านี่จะเป็นฟาง
เป็นฟาง
ฟางผสมกับรำข้าว
อ่า
รำข้าว
ค่ะ
แล้วก็มื้อเย็น มื้อเย็นจะให้บางวันเราเราจะให้เป็นปาล์ม
ปาล์ม
ใบปาล์ม
แล้วก็
ใบปาล์มลักษณะที่ก็ที่ให้นั้นอาหารปาล์มนั้นก็มีสองแบบของเราที่จะให้นั้นก็คือการจะเอาใบปาล์มมัดมัดเป็นก้อนแล้วก็แล้วก็มัดอันนี้ก็แล้วก็จะไปผูกที่ที่ที่เสาที่เสาข้างใน
ค่ะ อา อ๋อ
เพื่อโคที่เขาจะกินจะจะกัดกินใบ
อ๋อ
ป้องกันนี่มันมันจะแข็งเพื่อจะแทงกระเพาะของโคท่าน
อ๋อ
พอเวลาเราเรามัดมัดอย่างนี้โคเขาเขาจะกินเขาจะชอบกินครับกินเอง
ค่ะ ก็จะกินเอง อ๋ออันนี้ก็สไตล์คล้ายๆกับว่าให้แบบคล้ายๆกับกึ่งธรรมชาตินิดหนึ่งโคก็จะได้รู้สึกเหมือนกับว่ากินแบบกำลังออกหากินอยู่ตามป่าอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะ
ครับธรรมชาติ ครับ ใช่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 
แล้วถ้าอีก อีกวิธีหนึ่งคือ
วิธีหนึ่งเราเราเราใบปาล์มเหมือนกันเราจะสับ
อ๋อจะสับกับเครื่องนี้
จะสับ จะสับเครื่องนี้แล้วก็เราจะจะหมักระยะเวลาการหมักก็ที่
ค่ะ อ๋อต้องหมักด้วย
หมักหมักอยู่ที่ยี่สิบกว่าวันยี่สิบกว่าวันก็จะมันจะมีส่วนผสมในการในการหมักก็จะมีส่วนผสมที่นั้น
อ๋อ อ๋อ อันนี้ก็คือว่าให้แบบสด
ครับ อ่าแบบ
ด้วย แล้วก็ให้แบบเอาปาล์มเนี่ยมาหมักทิ้งไว้ยี่สิบ
ครับ ครับ
วัน
ครับ
ก็ค่อยให้มัน
ครับ
แล้วเหมือนหญ้าที่เราตัดมาเมื่อสักครู่นี้จะให้ช่วงเวลาไหนคะ
ครับ หญ้านี่จะให้ช่วงเย็น
อ๋อ ให้ช่วงเย็น
ช่วงเย็นอาหารช่วงช่วงเย็น
อืม
มื้อเย็นนี่จะหนักหน่อยเราจะให้จะหนักหน่อยอ่า
มื้อเย็นจะหนักหน่อยมื้อเช้าจะเบาๆใช่ไหมคะ
จะมื้อเช้านี่จะกินเบาๆกินกินกินฟางกับรำข้าว
<chuckles> อา แล้วก็มื้อเย็นก็จะเป็นหญ้า
หญ้า
นอกจากการกู้ยืมเงินเพื่อเป็นทุนให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แบบไม่มีดอกเบี้ยแล้ว คำแนะนำและการเพิ่มองค์ความรู้ในการเลี้ยงโคที่ถูกวิธีก็เป็นส่วนสำคัญให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงสามารถเลี้ยงโคให้มีคุณภาพและมาตรฐานตรงความต้องการของตลาดตามที่รัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ภายใต้การมีส่วนร่วมและศักยภาพของท้องถิ่น การส่งเสริมการเลี้ยงโคถือว่าเป็นหนึ่งในมาตรการภายใต้ยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางอาหารที่ส่งเสริมให้เกษตรกรเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการประกอบอาชีพ เพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยงโคของเกษตรกรสู่มาตรฐานฟาร์มเลี้ยง จี เอฟ เอ็ม จี เอ พี เพิ่มปริมาณโคในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปรับปรุงสายพันธุ์โคเนื้อคุณภาพดีที่เป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในประเทศและตลาดฮาลาลโลก ตลอดจนเป็นการสร้างอาชีพที่เกี่ยวเนื่องในห่วงโซ่การผลิตโคอีกด้วย
ผลดีก็ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ว่าปรากฏช่วงแรกว่าอ่ะมีปัญหาแน่ใช่ไหมพอหลังจากนี้ เฟสสอง เขาสนใจแล้วล่ะณวันนี้นะที่อำเภอสายบุรีมีสิบกลุ่ม ที่มาสมัครตั้งไว้ รอจะถามว่าวันไหนเฟสสองวันไหนเฟสสองเพื่อที่จะ ลุยมากับเฟสที่หนึ่งเพราะว่าเขาเห็นแล้ว โครงการนี้ดีดีก็คือว่าหนึ่งสี่ปีนะฮะ และโอกาสที่จะเกษตรกรที่จะ การเลี้ยง โดยที่ว่าใช้งบตัวเองเนี่ยยากมากเลย และทีนี้ รัฐบาลเห็นความสำคัญในจุดนี้ในพื้นที่นี้ก็เลยให้งบประมาณในส่วนของโครงการโคบาลโดยไร้ดอกเบี้ย ในระยะสี่ปี นี่เห็นชัดๆเลยว่าสี่ปีนี้แน่นอนเขาจ่ายได้แล้ว ผมเชื่ออย่างนั้นฮะผมเชื่อว่าสี่ปี มันจะเกิดห้าสิบตัวนี้ได้อยู่แล้ว แล้วก็อีกสาม สามปีนี้น่าจะขายได้แล้วงวดแรกสี่ สี่ปีนี้ไม่ใช่เขาเอาหมดเลย ทั้ง ทั้งหมดเลยเขาเอา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในวงเงินทั้งหมด อ่าสมมติว่าวงเงินของโครงการนี้มีหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นบาท อ่าแยกไปในส่วนของข้อข้อ สามแสนห้าหมื่นบาท ในส่วนของอ่าโค แม่พันธุ์ แปดแสนห้าหมื่นในส่วนของการจัดการแปลงหญ้า หนึ่งแสนบาทแล้วก็ส่วนที่พิเศษ ที่โครงการนี้ได้ก็คือ สองแสนห้าหมื่น ที่จะ บรรเทาก่อนที่จะ ได้รับผลผลผลิตก็คือหนึ่งปีกว่าที่รัฐบาลช่วยเหลือ สองแสนห้าหมื่น บาทในส่วนเบิกเป็นรายเดือน เพื่อที่จะสมทบ เรื่องแปลงหญ้านี่แหละบำรุงแปลงหญ้ามั่งบำรุงซื้อยา ซื้อ อุปกรณ์อะไรเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะให้ กลุ่มนี้อยู่รอดครับ ในส่วนของ สองแสนห้าหมื่น หลังจากนี้ก็ พอครบสองปีก็มีรายได้ได้แหละพอมีรายได้ก็เอาในส่วนนี้ต่อยอดไปเลย อ่านี่คือโครงการข้อข้อดีของโครงการโคบาลชายแดนใต้ครับ
คุณผู้ชมคะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะที่พี่ส้นค่ะได้พาคุณผู้ชมนะคะมาดูอีกถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะที่ได้รับโครงการดีๆนั่นก็คือโครงการของโคบาลชายแดนใต้นะคะที่ทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ร่วมอีกหน่วยงานหลายภาคส่วนที่เข้ามาขับเคลื่อนแล้วก็เพื่อที่จะส่งเสริมให้พี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีการเลี้ยงโค
ครับ
เพราะโคนี่ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตที่อยู่คู่พี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มาอย่างช้านาน
ใช่ ครับ ใช่
แม่คะวันนี้ค่ะเราก็ได้เห็นถึงกระบวนการของการเลี้ยงแล้วก็ที่สำคัญก็คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่เลยที่ได้รับโครงการดีๆนั่นก็คือการนำ โคทั้งห้าสิบตัวจากโครงการเนี้ยมา อนาคตข้างหน้านี่คิดว่าเรามองของกลุ่มเรายังไงบ้างคะกับโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ
ครับ ก็ก็ แผนในอนาคตข้างหน้าก็ เราเรา วิสาหกิจของเราจะยกระดับเป็นเป็นสถานที่ผลิตอาหาร
อา
ผลิตอาหารเพื่อจัดจำหน่ายให้กับกลุ่มที่ที่ ให้กับ ครอบครัวเรือนให้กับกลุ่มที่ที่เลี้ยงโค
ค่ะ
อ่าแล้วก็ที่สองนั้นเราจะจะจะเป็นพื้นที่ที่ผลิต แม่พันธุ์โค
อืม
แม่พันธุ์โค
ค่ะ
แม่พันธุ์โค หลังจากนั้นก็เป็นที่สำคัญก็เราได้ได้ กำลังทำเวทีพูดคุยเกี่ยวกับการทำการทำโรงเชือก
อ๋อ
ใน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 พื้นที่ด้วยนะครับนั่นนะก็ถือว่าถ้าถ้าตัว
ค่ะ
เราทำตัวนี้สำเร็จ เกษตรกรที่เลี้ยงโค คงจะยกระดับ ในการเลี้ยงโคได้สูงขึ้นเพราะนั่นหมายถึงราคาที่จะเกิดขึ้น
อืม อา
กับกับโคในต่อไปในในอนาคตครับ
ค่ะ
ต้องขอบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับ กับสำนักงาน ปศุสัตว์จังหวัด
อืม
สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดที่สำคัญคือหน่วยงานสอบต ที่แลเห็นถึงความสำคัญของ ของการสร้างโอกาส
อืม
ให้เกิดรายได้แก่แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยการยื่นมือให้โดยเป็นทุนที่ปลอดจากดอกเบี้ย
อา
เพื่อให้เกษตรกร ได้มีอาชีพทำเป็นผู้ประกอบการ
อืม
ในการเลี้ยงโค และก็สามารถที่จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ
โครงการโคบาลชายแดนใต้ตำบลเตราะบอนอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเย้
โคบาลชายแดนใต้ โครงการที่เกิดจากการขับเคลื่อนเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ภายใต้การมีส่วนร่วม และศักยภาพของท้องถิ่น ในการส่งเสริมการเลี้ยงโค และเพิ่มประสิทธิภาพของการเลี้ยงโคของเกษตรกร สู่มาตรฐาน มีคุณภาพ มีความต้องการของตลาด ทั้งในประเทศ และตลาดฮาลาลโลก เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของเกษตรกร
และนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะในพื้นที่ของตำบลเตราะบอนนะคะอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีค่ะสำหรับอีกหนึ่งวิสาหกิจชุมชนนะคะที่ได้เข้าร่วมโครงการโคบาลชายแดนใต้ค่ะและนี่นะคะก็ถือว่าเป็นเฟสแรกนะคะแต่พี่น้องเกษตรกรผู้ที่เข้าร่วมโครงการนี้ค่ะก็ถือว่าประสบความสำเร็จในก้าวแรกนะคะในการเลี้ยงโคและพี่ต้นเชื่อค่ะว่าการรวมกลุ่มในครั้งนี้มีความเข้มแข็งของตัวเกษตรกรเองแล้วก็รวมไปถึงหน่วยงานที่เข้ามาดูแลเชื่อค่ะว่ากลุ่มโคบาลชายแดนใต้แห่งนี้นะคะก็จะพัฒนาแล้วก็มีผลผลิตโคสามารถที่จะจำหน่ายแล้วก็เลี้ยงพี่น้องในพื้นที่ได้อย่างแน่นอนค่ะครั้งต่อไปนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ต้นนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูเรื่องราวอะไรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นต้องติดตามรับชมกันในครั้งหน้านะคะกับรายการใต้สันติสุขค่ะสำหรับวันนี้ค่ะพี่ต้นขอทิ้งท้ายกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะในพื้นที่ของตำบลเตราะบอนอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีกับโครงการโคบาลชายแดนใต้แห่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ